สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับ People Case จาก Sheep นะครับ People Case จะเป็นเคสที่รวมร่างการพับทั้ง Origami และ Trifold เข้ามาด้วยกันนะครับ ซึ่ง People Case ตัวนี้จะเป็นสีดำสำหรับ iPad Air สี่ นะครับ โดย People Case มีจุดเด่นตรงที่สามารถที่จะพับแนวนอนและแนวตั้ง ได้นะครับ โดยจะขอเริ่มที่แนวนอนก่อนเลยนะครับ โดยที่แนวนอนจะเป็นมุมที่เหมาะกับการเขียนที่สุดเป็นท่าแรกเลยนะครับ ซึ่งเรารวมร่างเข้ามาจากตัวปกแบบ Trifold นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีแรกก็คือว่าเราไปด้านหลังตัวนี้นะฮะ แล้วหยิบตรงนี้นะครับ หยิบมันออกมาแบบนี้นะครับ หยิบปุ๊บ แล้วใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชันขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จทำยังไงครับ ให้เอาปกตรงนี้ครับ เปิดไปเลยครับ เปิดไปให้สุดเลยครับ แล้วก็รองไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเลยครับ จะมีความมั่นคงค่อนข้างมากเลยนะครับ มั่นคงแบบสุดๆเลยฮะ เขียนจดได้สะดวกสบายนะครับ มากๆเลย อันนี้คือมุมแรกในการพับแนวเขียนสำหรับตัว People Case ครับ หมุนให้ดูตรงนี้นะครับ พอเราพับเสร็จแล้วนะครับ ก็แค่ ปิดปกกลับไปนะครับ และวิธีการดึงกลับคืนนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยฮะ แค่ กลับไปแบบนี้ก็จบแล้วนะครับ พร้อมที่จะพกพาไปต่อ มาสู่ท่าที่สองของตัว People Case กันนะครับ ซึ่งเป็นท่าแนวนอนเช่นเดิม เรียกว่าท่าดูหนังแล้วกันนะครับ เหมาะกับการดูหนังมากๆเลยนะครับ ก็แค่หยิบตัวเคสออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วดันตรงแกนนี้ไว้นะฮะ ตรงเส้นตรงนี้ครับ เส้น ตรงนี้ไว้ นิ้วชี้มือข้างนี้ดัน เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามือข้างนี้ครับ จีบมันเข้าไป ปุ๊บ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาปกนะครับ ด้านนี้หมุนมาฝั่งนี้ครับ ง่ายมากๆครับ และคนจะบอกว่า เอ้ย ตรงนี้มันทิ่มออกมาทำยังไงครับ เก็บมันไปข้างๆครับ แล้วก็ทำไว้แบบนี้นะครับ จะได้ท่าองศาการพับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือท่าที่สองนะครับ ท่าที่เหมาะการดูหนังมากๆ จำง่ายๆแค่ดันและจีบ ให้ดูอีกมุมหนึ่งของท่าพับ ท่าดูหนังของตัว People Case นะครับ อันนี้นะครับ ท่าที่สองทวนทีนะฮะ ใช้นิ้วนี้ดัน พอดันแบบนี้เสร็จปุ๊บ จีบมาเลยครับ แบบนี้ง่ายมากๆ โอเค มาสู่ท่าที่สามกันนะครับ ท่าที่สามจะตรงกันข้ามกับท่าที่สองเลยครับ ท่าที่สามนี้จะเป็นท่าแนวนอนเช่นเคยนะครับ วิธีการทำทำยังไงครับ หยิบตรงนี้มาเช่นเคยนะครับ แล้วดันมันไปแบบนี้เลยครับ ดันไปด้านในนะครับ ใช้นิ้วโป้งก็ได้ครับ ดันเข้าไป ดันแบบนี้ จบครับ แล้วก็หมุนตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะได้องศาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ดูหนังก็ได้ ทำงานก็ได้ จดก็ได้ ก็จะเป็นท่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ เหมาะกับการทำอะไรที่มันหลากหลายพอสมควรหนึ่งนะครับ ให้ดูตรงนี้นะฮะ จะมีองศาประมาณนี้นะครับ เจ้า flap ก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ถูกหลบไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค จบแล้วกับท่าแนวนอนทั้ง สาม ท่าของตัว People Case นะครับ มาสู่ท่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัว People Case ก็คือการพับแนวตั้งได้นะครับ การพับแนวตั้งจุดสำคัญที่ต้องจำไว้เลยนะครับ ก็คือว่าเจ้าหนัง พี ยู นะครับ จะต้องอยู่ด้านนอกสัมผัสกับตัวพื้นนะครับ ในท่า สาม ท่าที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วไมโครไฟเบอร์จะอยู่ด้านนอกสัมผัสกับพื้นทั้งหมดเลย แต่แนวตั้งนะครับ เจ้าหนังจะสัมผัสกับพื้น พับยังไงบ้างนะครับ หยิบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับแบบนี้นะครับ กลับไปแนวตั้งมั่นคงไม่มีกระดกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้คือแนวตั้งของ People Case นะครับ ให้ดูมุมข้างๆนะครับ หนัง พี ยู อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ ทำองศาแบบนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการพับทั้งหมดของ People Case นะครับ สามารถที่จะทำมุมเขียนได้ ทำมุมแนวนอนในการดูหนังได้ แล้วก็ทำมุมแนวตั้งได้นะครับ ทั้งหมดของตัว People Case นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของคนที่ใช้ People Case เคสที่พับได้หลากหลายที่สุดเป็นเคสเพื่อประชาชนรองรับการใช้งานทุกรูปแบบของคนใช้ iPad ครับ